สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เหตุการณ์ที่เมื่อเช้านี้ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวง เขาก็มาทำตามหน้าที่ของเขา มีการมาแจ้งให้ทำการรื้อถอน เอฟ ซี ครับ ก็ต้องทำตามกฎ แต่ทีนี้บ้านหนูผีก็ไม่น่ารอดครับ ก็แต่ละคนน่ะตามที่กรมทางหลวงกำหนดไว้กี่เมตรกี่เมตร ต้องห่างจากถนน ก็โดนเหมือนกันครับ ก็คงจะไม่รอด บ้านใครหลายๆบ้านที่อยู่ข้างทาง ต้องทำการรื้อเหมือนกัน บางเส้นทางเวลาเดินทางจะบังคับการจราจร เราต้องทำให้ได้มาตรฐานเดียวกัน อย่าสองมาตรฐาน เหตุการณ์นี้ ก็เป็นกรณีตัวอย่าง ชาวบ้านหรือหนูผีไม่น่ารอดครับ เตรียมรื้อเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนได้รู้ถึงกฎระเบียบของกรมทางหลวง เมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ก็มาคุยดีอยู่ครับ แถมยังเป็น เอฟ ซี ลุงพลอีกด้วย เราต้องขอขอบคุณกรมทางหลวงที่เข้ามา ทีนี้น่ะ มันก็ต้องมีหลายหลัง แต่ละหลัง หลังคาใกล้เสาไฟฟ้า แบบนี้รอดไหมครับ ถ้าอย่างนี้น่ะ เราก็ต้องร้องเรียนได้เหมือนกันไหมครับ มันห่างจากถนนกี่เมตร ตามกรมทางหลวงหลายๆหลังก็ไม่น่ารอด ฝากถึงเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงด้วยนะครับ ว่าถ้าจะตรวจสอบให้ตรวจสอบทุกเขตด้วยนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่ถูกร้องเรียน ลุงก็ยอมรับในการทำตามหน่วยงานต่างๆ ต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ป้าก็ชี้แจงไปแล้ว ถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาวัด เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปให้ดูน่ะ ว่าอยู่นอกเขตเท่าไหร่อะไรยังไง ก็อยู่ในเขตที่ผิดกฎหมายเหมือนกัน มีการเว้นระยะเขตของบ้าน ต้องห่างถนนกี่เมตร ซึ่งแต่ละหลังหนักกว่าบ้านของลุงบ้านของป้าอีก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะเล่นเรื่องของหนูผี มันบอกว่าเป็นเขตชุมชน ยกเว้น ต้องยกเว้นหมด ไม่ใช่ยกเว้นแค่บ้านพวกมึง ฝากถึงกรมทางหลวงด้วย นี่คือบ้านมึง ถ้าวัดจริงๆน่ะ เข้าไปยังกระจก สิ่งที่ตาพูดเนี่ย เช้ามาก็มานั่งด่า ลุงด่าป้า ด่าตา สิ่งที่ตาพูดมันถูกต้อง บ้านมึงเนี่ยลุกล้ำมากี่เท่าไหร่ เกินเสาไฟฟ้าด้วยซ้ำ กฎหมายมันมีอยู่แล้ว ว่าห้ามสร้างล้ำเสาไฟฟ้า ทำไมถึงต่อเติม โรงสีมึงก็โดนด้วย หาว่ามีคนร้องเรียนเอง นอกจากมึงนั่นแหละตัวดีเลย ฝากถึงมึงนะ เมื่อคืนอุตส่าห์ไม่ไลฟ์ บอกไว้เลยว่าสิ่งที่มึงกระทำมึงก็ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นน่ะ บ้านมึงก็โดนไม่รอด เตรียมรื้อเหมือนกัน เช้ามาก็มโนเรื่องนู้นเรื่องนี้ พูดแต่เรื่องเก่าๆ เขตเสาไฟฟ้าเนี่ย บ้านหนูผีเกินเสาไฟฟ้า บ้านมึงก็ไม่รอด การสร้างบ้านเขาห้ามสร้างเกินเสาไฟฟ้า เพราะเสาไฟฟ้าน่ะ เป็นเขตหลักทางหลวง มึงก็ไม่รอดหรอก เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่น่ารอด เช้ามาอย่ามาดิ้น เช้ามโน เรื่องเดิมๆ เห่าเห่าหามุกใหม่มาเล่นมั่งนะ มึงนี่น่ะเลวระยำจริงๆ นั่งด่าพี่สาวพี่เขยตัวเอง มานั่งด่าทำคอนเทนต์ มึงก็ต้องโดนเสียบ้าง บอกไว้ให้ คือคนอย่างมึงน่ะ คนอื่นผิดหมดผิดตลอด แต่สำหรับมัน มันคิดว่า ถูกเสมอ คนประเภทนี้ ดูเอาเองแล้วกันว่าเลวแค่ไหน การที่เราสร้างบ้านเนี่ย เกินออกมาตามที่กรมทางหลวงเขากำหนด อีกนี่เราก็ผิดอยู่แล้ว อลุ่มอล่วยกันได้ อนาคตถ้ากรมทางหลวงจะมาขยายเราก็แค่รื้อออก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เช้ามาหนูผี วันๆไม่มีอะไร ตั้งเป้าบ่น ตั้งเป้าที่จะหาเรื่องคนนั้นคนนี้ วีรกรรมที่หนูผีมันทำทุกวันทุกวัน มันนั่งมโนไปเรื่อย หาเรื่องต่างๆ ชีวิตหนูผีน่ะ วันๆไม่มีอะไร เช้ามาก็หาเรื่องด่าเป็นคอนเทนต์ เพื่อเรียกเงินไปใช้หนี้ธกสไอ้คนเนรคุณอย่างมันน่ะ ไม่ควรอยู่กับใครได้ ผมบอกไว้เลย สิ่งที่มันทำทุกวันนี้ มันจะคิดว่าผมไม่รู้ พยายามระริกระรี อยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน อยากจะเป็นผู้นำชุมชน มันเป็นผู้นำชุมชนไม่ได้หรอกครับ ขนาดเครื่องบดมะพร้าว มันยังแดกเขาเลย ซื้อมา สี่พันห้าร้อย บาท มันยังกินเขาเลยครับ คนประเภทนี้เป็นผู้นำชุมชนไม่ได้ อีกหน่อยน่ะ กรวดหินดินทราย มันคงกินหมด ถนนคงเป็นลูกรังหมด มันไม่มีประโยชน์ครับ ที่หนูผีเข้ามาเป็นผู้นำ ชาวบ้านไม่เลือกอยู่แล้ว ไม่เกินห้าคะแนนครับ นี่คือวีรกรรมของหนูผี มันออกมามโน นั่งว่าคนโน้นคนนี้แบบผิดๆ แบบไม่รู้อะไรเลย นี่คือสันดาน นิสัยอันแท้จริงของมัน พวกเราอย่าไปดูมันครับ อย่าไปให้ค่ามัน คนประเภทนี้ อยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ สร้างแต่ความเดือดร้อน สิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้ เราทันเกมมันหมด มันเป็นหนี้ร่วมล้านบาทอีกนะครับ ผมทราบข่าวมาว่า หนูผีเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นเลยครับ มันจะให้ตากู้ ตาไม่กู้ครับ นี่คือเหตุผลที่ตาหนีออกจากบ้าน ไม่อยากอยู่บ้าน เพราะมันจะให้ตากู้ครับ ความลับมันไม่มีในโลก มันพยายามจะให้ตากู้เงินให้มันจนตารำคาญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ตาก็จะมาขอขอบคุณท่านทนายสำนักงานธรรมรังสี ได้ยินในคลิปว่าจะไม่ทอดทิ้งลุงพลป้าแต๋นไม่เท ขอยืนยันตามที่ท่านพูดไว้ ตาฟังแล้วตาก็ดีใจที่ยังให้ความยุติธรรม ให้ความจริง ช่วยเหลือลุงกับป้า ตาจึงมาทำคลิปนี้ขอบคุณนะครับ ท่านทนาย ท่านทนายทำงานเป็นทีม ทีมใครทีมมันก็แล้วแต่ท่านทนาย ท่านทนายช่วยด้วยความยุติธรรม ความเป็นจริง อันไหนผิด อันไหนถูกก็แยกแยะ ตาเข้าใจในท่านทนาย ตาก็เคยไปพักบ้าน ท่านทนาย เคยเห็นหน้าค่าตากันเกือบหมดทุกคน ตาก็ไปพักกินข้าว กินน้ำบ้านท่านทนาย สามคืน แล้ววันนี้ก็ได้ยินจากปากทนาย อีกว่าจะไม่เท ก็ขอให้เป็นจริงนะครับ ก็ถือว่าสงสารพวกเราเนาะ พวกเราก็ไม่รู้กฎหมาย รู้บ้างเล็กๆน้อยๆ เราก็ไม่มีอะไร คือชาวบ้านธรรมดา ถ้าหากการว่าความไม่มีทนาย มันก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นศาลต้องมีทนาย อย่างน้อยต้องมีทนายอยู่ในศาล เขาเรียกว่าทนายคนจนมั้ง ตามที่ตาเข้าใจรู้จัก สู้คดีกันไป ตาถึงอยากบอกว่า ความยุติธรรมมีไหม มีครับ สู้เพื่อความยุติธรรม ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน อยู่ในใจเรานี่แหละ ทำไมถึงว่าอยู่ในใจ เมื่อศาลตัดสินมาแล้ว มันตรงกับใจที่เราคิด นี่แหละความยุติธรรม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ทนายลุงพลป้าแต๋น วันนี้อยากจะพูดให้สมาชิก เอฟ ซี ได้เข้าใจว่าทางทีมทนายประชุมกันเรื่องอะไร พูดถึงรายละเอียดให้เข้าใจว่าวันนี้ทางทีมทนายเรานั้นก็เป็นห่วงคดีต่างๆของลุงพลมากพอสมควร ก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันในเรื่องของการเตรียมพยานหลักฐานในคดีหลักๆต่างๆ เพื่อให้ครบทุกประเด็นทุกมุมที่เราได้แถลงเปิดคดีต่อศาล ทางหลังบ้านเองก็มี เอฟ ซี มาต่อว่าว่าทางทนายจะเทลุงพลอีก ทางทนายของธรรมรังสี ขอยืนยันต่อ เอฟ ซี ว่าเราไม่มีทางเทคดีอย่างเด็ดขาด เราจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลุงพลถึงที่สุด เราทำงานกันตลอด เรื่องไม่เป็นข่าว แต่เรานั้นก็ต้องทำงานเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานทั้งหมดให้ครบทุกประเด็นที่นำเสนอที่แถลงคดีไว้ต่อศาล เปิดคดีไว้พอถึงเวลาวันสืบแล้วจะได้ไม่ติดขัดอะไร เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้มีความสบายใจ ไม่ต้องเป็นห่วงลุงพลกับป้าแต๋นอะไร แม้กระทั่งคดีต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับทางลุงพล ทางทีมทนายความนั้นทางนี้ก็ได้ศึกษาหารายละเอียดอยู่ตลอดเวลา ถึงจะไม่ได้อยู่เป็นทนายความในคดีนั้น แต่เมื่อเรารับเข้ามาดูแลในคดีหลักแล้ว เราก็ต้องศึกษาดูข้อมูลทั้งหมดของตัวลุงพลเพื่อที่จะทำให้ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังในทีมทนายของธรรมรังสี พยานหลักฐานในคดีก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลไม่อาจที่จะไปก้าวล่วงได้